สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับเข้ามาเยี่ยมชม ฟาร์มงัวนะครับแล้วก็วิถีเกษตรแบบพอเพียงนะครับของ คุณพ่อไพรมาศนะครับอยู่อำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งฟาร์มนี้นะครับเพิ่นได้มีการเลี้ยงงัวขุนแล้วก็เฮ็ดสูตรอาหารTMRแบบพื้นบ้านนะครับในการเลี้ยงงัวเฮ็ดให้เพิ่นประหยัดต้นทุนเดี๋ยวสิมีเนื้อหาจังใดนะครับเฮาสิไปชมคลิปนำกันนะครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพ่อมาศนะครับแนะนำตัวให้กับพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านรู้จักนะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ ครับกับผม ชื่อพ่อกำนันไพมาศศรีนนท์อดีตกำนันตำบลบึงบูรครับตอนนี้ก็เป็นประธาน ศูนย์พัฒนาการการเกษตรเป็นศูนย์เรียนรู้ของการเกษตรของอำเภอบึงบูรครับ
ครับ มื้อนี้นะครับสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเยี่ยมชม วิธีเกษตรของคุณพ่อมาศนะครับแล้วก็วิธีการเลี้ยงงัวนะครับ
ครับผม ครับ
มีแนวคิดจังไหนครับจะเฮาจังหันได้หันมาเลี้ยงงัวนี่ครับ
ครับก็คือแนวคิดก็คือลูกเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ต่างแดนเพิ่นอยากมาอยู่บ้านกับครอบครัวก็เลยทดลองก่อน
ครับ
ก็อยากให้ก็เฮ็ดโครงสร้างให้พ่อเป็นคนดูแลก่อน ก็คืออนาคตต่อไปท่านไปได้เพิ่นก็จะมาลาออกมาอยู่บ้านเลยแต่ตอนนี้ก็พอต้องเป็นคน รับผิดชอบให้เพิ่นตอนนี้ครับผม
อ๋อตอนนี้ก็คืออยู่ใน เริ่มทดลองนะพ่อเนาะ
เริ่มทดลอง
ครับเริ่มทดลองเป็นการเรียนรู้นะครับ
การเป็นการเรียนรู้ไปนำ ครับผม
ของเฮานี่เฮามีการเลี้ยงแบบใดแน่ครับเนี่ย
เป็นเลี้ยงงัวขุนครับเลี้ยงงัวขุนก็มีแม่พันธุ์อยู่ตัวหนึ่ง
เป็น อ๋อเป็นงัวขุนนะครับ
ครับ งัวขุนครับ
งัวขุนทั้งเบิดนี่เฮามีประมาณจักโตครับตอนนี้
มี21ตัวครับ
มี21ตัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับผม
อันนี้นะครับผมสิแพนมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับงัวขุนอยู่นี่นะครับสะอาดสะอ้านแห้งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ตัวนี้เป็นงัวหูงาม
ครับ
มาเดี๋ยวมาหาโตเพิ่นแซ่บมาแต่ตอนกับพันธุ์ บามัน
ครับ
ไทยบามัน
ของ เฮามีบามันเนาะ
ไทยบามันครับ
ไทยบามันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่
นี่จะเป็นไทยบามัน
นี่คือไทยบามันนะครับกำลังกินเฟืองอยู่นะครับบัดนี้พ่อมีวิธีการเลี้ยงแบบใดเนาะ
คือเลี้ยงนี่ก็คือ หลักๆก็จะเป็น อาหารผง 14% น่ะ
อ๋อเป็นอาหารข้น14% นะครับโปรตีน 14%สำหรับให้งัวขุน
อาหารข้น 14% ครับสำหรับใส่งัวขุนแล้วก็มาผสมกับ
ครับ
หญ้าเนเปียหมักครับมาคลุกกับหญ้าเนเปียหมัก
อืมให้มา
แต่ก่อนเราใส่กากเบียร์
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เราสิลดจากกากเบียร์มาเป็น เนเปียหมัก
ครับ
จากหั้นก็มีเสริมเฟียง
อื
ตอนกลางวันเราก็จะมี
ม
ซับหยวกกล้วยแล้วก็คลุกห้ำใส่เกลือผสมให้กิน
ครับ
ก็เป็นลดต้นทุน
ลดต้นทุนไปอีก
ไปอีกครับ
นะครับบัดนี้พอคิด ถึงว่าเลี้ยงงัวแบบนี้เราได้หยังแหน่จากการเลี้ยงงัว
คือ จั่งใดล่ะก็คือเรายังบ่ทันได้บ่ทันรู้ว่ามันสิได้ส่ำใดเพราะว่าเรายังเสี่ยงอยู่เพราะว่าเราซื้อต้นทุนมาแพงซื้อลูกงัวมาแพงแม่นบ่
ครับ
มันยังบ่ทันรู้ว่าเราสิออก เคสนี้ออกไปแล้วเราจั่งสิรู้ว่าทุนกำไรเราได้จั่งใดแต่ได้แน่ๆคือเราได้ขี้ ปุ๋ยคอกตอนนี้เราได้10ล้อหนึ่งไปบ่เบิดล่ะ
อืม ครับ
ครับก็ตีโล2บาทเนาะก็ได้หลายบาทอยู่
อ๋อก็หมายถึงว่าคัน ซุมื้อนี้ตอนนี้ก็คือกำไรเห็นๆก็คือได้ขี้มันนั่นล่ะ
ได้ขี้บาดนี้ก็เหมาะสำหรับผมเฮ็ดเกษตรอินทรีย์
กำ ครับ
แล้วบาดเราก็ลงนาเรา หมักแล้ว หลังจากนี้เอางัวออกแล้วเราก็เอาหมักแล้วเราก็เอาลงนาบ่ต้องอัดเม็ดเลย
ครับ
ครับก็เลยเอาสระลงนาไถกลบ ก็เป็นเกษตรอินทรีย์โดยหนึ่งเราก็ได้สุขภาพร่างกายเราบ่ต้องพึ่งเคมีลดต้นทุนในการทำเกษตรของเรา
อืม อืมครับ
ส่วนหนึ่งเราก็ใส่ต้นไม้ต้น อันนี้ของเราไปนำกันจั่งซี้
ครับ
ครับ
คือพ่อเพิ่นก็คิดว่ากำไรแน่ๆของเพิ่นก็คือการได้ปุ๋ยนะครับ
ได้ปุ๋ยคอกครับ
ปุ๋ยคอกนะครับเพื่อสิไปเฮ็ดเกษตรอินทรีย์ของเพิ่นนะครับเพื่อ
ครับผม
ลดการใส่ปุ๋ยเคมีนะครับในการใส่ข้าวแล้วก็ใส่แปลง
ครับผม
ผลไม้เพิ่นนะครับ
ต้นผลไม้พืชผักครับ
ครับพืชผักนะครับ
ครับ
ตอนนี้เราเลี้ยงได้จักเดือนแล้วครับพ่อ
3 เดือนกว่าแล้วครับ
3 เดือนกว่าพ่อหวังไว้จักเดือนเราจั่งสิได้ออกนะครับ
ประมาณจะคงจะเป็น5 เดือนยังคงจะออกได้
คงจะเป็น5 เดือน
ครับผมเพราะว่า
ครับ
มันมีงัวบ่เสมอกันถ้าแม่นงัวเสมอกันเนี่ยมันจะออกได้แล้ว
อ๋อ
4 เดือนกว่าๆออกได้แล้วแต่เราก็เรตเพื่อตัวน้อยให้มัน ได้น้ำหนัก
ครับ
ก็เลย ยื้อไปก่อนจักเดือนกว่าๆ2 เดือนครับ
ครับ ครับพ่อโรงเรือนงามๆแบบนี้นี่พ่อใช้งบประมาณในการก่อสร้างประมาณจักบาทครับ
ถ้าที่ว่าแพงก็แพงอยู่แต่ก็เปรียบเทียบกับที่อื่นเฮ็ดก็ ตัวนี้ถูกเพราะว่าหนึ่งช่างก็เป็น ช่างที่รู้จัก
ครับ
เขาก็เอาบ่แพง40,000ค่าแรงก็โอเค ครับแล้วที่นี่ส่วนหนึ่งกับไม้เลื่อยแปรรูปของตัวเอง
อื
เสียแต่ค่าเลื่อย
ม ครับ
เม็ดหนึ่ง35 บาทที่มันค่าใช้จ่ายหมด300,000 กว่าแล้วบ้านสันไทยนี่มันหนา 2.8 มิล
ใส่แบบหนาเลย
แบบ เกือบหนา
ครับประมาณว่าหนาหนาหนาเนาะแต่ว่าบ่ถึงกับว่าหนาหนาที่สุด
ครับว่ามันถึงหนาที่สุด
แต่ว่าหนานะครับ
ครับหนาครับ
ครับ
แล้วก็เหล็กกองเส้นหนึ่งพวกนี้เหล็ก ตัวนี้มันเส้น800เหล็กเปรียบเทียบเราจะแพงกว่าไม้
อื
แต่เข้ามาคำนวณเข้ากันแล้วก็
ม
โอเคก็คือ ที่เอาเหล็กมาเพื่อมายึดโครงสร้างข้างล่าง
ครับ
เพื่อให้มันแข็งข้างบนก็เป็นไม้เพื่อเฮาอยู่ทงเฮากับผสมผสานล่ม
ครับ
ครับก็คือผมมีประสบการณ์เรื่องปลูกบ้าน
อ
แล้วไม้ก็เฮาก็เลื่อยแปรรูปมาก็คือว่า
ืม
เฮาบ่ได้ทิ้ง
ครับ
ก็คือเฮามีประสบการณ์เรื่องนั้นครับ
ครับ
บ้านนี้ว่าสิเอาแปจัมโบ้มาใส่ครับบ้านนี้ช่างเขาบอกว่าถ้าเฮามีเหล็กกองขนาดนี้มันจะแข็งกว่าแป เฮาก็บ่ได้ใส่แปครับ
อืม ครับ
ธรรมดาจะเอาแปจัมโบ้มาลงนะแต่เหล็กกองจะดีกว่า ก็เลยใส่เหล็กกอง2 ฟุตนิ้วครับผม
ครับ ในการเฮ็ด
ในการเฮ็ดโครงสร้าง
โครงสร้างเน้นนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ ใช่
เป็นหลังคาแบบนี้เขาเอิ้นหลังคาสองชั้นบ่ครับพ่อ
ครับสองชั้น
หลังคาสองชั้นนะครับ
มันคือระบายอากาศได้
ครับมีที่เห็นแพแยงเขียวๆสีฟ้าๆนี่นะครับก็คือ
กันยุงครับ
กันยุงนะครับแล้วก็เป็นช่องระบายอากาศเนาะ
ช่องระบายอากาศครับ
เป็นช่องระบายอากาศ
กลางเว้นที่ใบงัวห่อนครับ
ครับแต่ว่าอยู่นี่บ่ร้อนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อากาศกำลังพอดีนะครับนี่คือ โครงสร้างของ ฟาร์มคุณพ่อนะครับของคุณพ่อเพิ่นเฮ็ดนะครับ
ครับก็เฮ็ดคล้ายๆเป็นเชิงฟาร์มปิด
ครับเป็นฟาร์มปิดเนาะ
ครับผม
ฟาร์มปิดนะครับเฮ็ดได้เฮ็ดดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เฮ็ดดีเลยล่ะ ครับพ่อตอนนี้กำลังเฮ็ดหยังอยู่ครับ
สมอาหารแห่งงัวครับก็คือซับหยวกกล้วยครับ
อ๋อ
ครับขลุกห้ำร่วม
ครับ
ใส่กากน้ำตาลหมด
อ๋อจริงๆอ๋อ
ธรรมดาจะใส่กากน้ำตาลแน่ครับผม ครับมาก
ที่พ่อใส่นั่นมีหยังนะครับนี่มี
มีเกลือครับ
เกลือเนาะกับห้ำ
กับห้ำเพราะว่า ธรรมดา หยวกกล้วยนี่มันสิจืดจาง
ครับ
ก็ใช้เกลือให้มันมีรสปลาแรมปลาแรมหน่อยหนึ่งบานถ้ำมันก็หวานอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
ครับผม
บัดนี้ก็คนให้เข้ากันเลย
คนเข้ากันแล้วก็เอาให้กินเลยครับ
ครับคันผู้ใดอยากแต่งเติมอิหยังก็แต่งเติมได้
ครับผม
ตามสูตรของเจ้าของเนาะ
มันเป็นสูตรตายตัวครับ
ครับบ่มีตายโตนะครับอันนี้คือสูตรอยู่ฟาร์มเพิ่นนะครับประหยัดต้นทุนนะครับเพราะว่า
ครับผม
พ่อนี่ปลูกกล้วยหลายนะครับ แล้วก็คนๆแบบนี้ให้กินเลย
ต้นไหนผสมบูรณ์เขาก็ตัดออกมาครับ
อ๋อ ต้นใดบ่สมบูรณ์ตัดออกมานะครับเพิ่นว่า นี่คือที่มาสูตรพื้นบ้านเนาะ
ครับผม
สูตรพื้นบ้านนะครับ
ครับ
สูตรเฮ็ดไผเฮ็ดก็ได้นะครับ
ใส่เฮ็ดก็ได้ครับผม
อยาก เติมกากน้ำตาลลงอีกก็เติม
ถ้ามีกากน้ำตาลลงอีกดีหลายมันจะหวานครับว่าจะกินดีครับ
จาก ครับ ผู้ใดสิใส่หัวอาหารเพิ่มก็ใส่เพิ่ม
ก็ได้ครับ
ได้นะครับบ่มีสูตร
แต่นี่บ่ใส่ครับ
นี่บ่ใส่นะครับ
ครับผมให้เป็นกินกลางวันครับตอนเที่ยง
เป็นของหวานเนาะ
ครับผม ของหวานกลางวันครับผม
เป็นของหวานงัวนะครับ
ครับผม นี่ครับ
กินดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สูตร TMR พื้นบ้านนะครับของ พ่อมาดนะครับ กำนันเก่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ กำนันเลี้ยงงัวนะครับ ครับพ่อในขั้นตอนการเลี้ยงงัวขุนของฟาร์มเฮานี่เฮามีวิธีเฮ็ดจั่งใดครับ
ครับก็คือก่อนอื่นพอตึงงัวลงแล้วเนาะ
ครับ
พองัวแล้วเราก็เอายาฆ่าเชื้อมาลงฉีดยาฆ่าเชื้อ
อืมฉีดนี่เบิดคอกบ่ครับฉีด
เบิดคอกฉีดทั่วไปนั่นนะ
ครับ
ครับ ฉีดยาฆ่าเชื้อแล้วอาทิตย์หนึ่งเท่ากับ เพราะว่า เจ้าของฟาร์มที่ศูนย์รวบรวมเขาว่าเขาถ่ายพยาธิมาแล้ว
ครับ
เขาก็มา ฉีดยาวิตามิน
อืม
ฉีดวิตามินเสร็จแล้วเขาก็ มาฉีดยาหมันทำหมันฉีดยา
ครับฉีดยาคุมเนาะ
คุมให้
ครับ
ครับ หลังจากนั้นเดือนต่อมาเขาก็ต้องมาฉีดยาบำรุงอีก
ครับ
ครับ ต่อมาแล้วที่นี่ก็15 มื้อหรือ10 มื้อ10 มื้อถึง15 มื้อเขาต้องฉีดยาฆ่าเชื้อ นำตลอดครับ
อ๋อพ่นยาฆ่าเชื้อใส่คอกปรับทุก 15มื้อ
ใส่คอก ทุก15 มื้อครับ
ครับ
แล้วที่นี่ก็ ยังยุ่งเขาก็ ใส่สูตรอินทรีย์ขายยุ่งก็คือ เขาฉีดเอา น้ำยาล้างจาน
ครับ
ผสมกับไอ้ แฟบแล้วอีกตัวหนึ่งเขาผนวกก็คือน้ำส้มสายชู
อืม
เอามาใส่กล่องแบตเตอรี่เขาก็มาฉีด
ครับตัวนั้นสามารถกำจัดยุงได้
ครับจากยุงใหญ่คือปีกมันเปียก
ครับ
มันก็ตกลงตายมันก็จะบินไปบ่ได้
อืม
เฮาก็ประหยัด หนึ่งก็บ่มีเคมีมา
มารบกวน
แพ้ กับสัตว์เฮา
ครับ
บ่เป็นอันตรายกับสัตว์เลี้ยงเฮา สองบานนี้ก็คือเฮาเป็นการลดต้นทุน ก็คือมันจะถูกกว่าที่เราซื้อสีสเปรย์ขายยุงขายหยังมาฉีดจังซี่นะ
ครับ บัดนี้เราเลี้ยงมาแบบนี้เราพ่อเคยประสบปัญหาหยังบ่เกี่ยวกับวิธีการเลี้ยงวัวขุน
ก็บ่ครับคือหนึ่งเราก็เน้นรักษาความสะอาด
อืม
กับสองผู้คน หนึ่งเราสิจำกัดหนึ่งนายฮ้อยเราจะบ่จำเป็นอยากให้เขามา
ครับ
เพราะว่านายฮ้อยนี่เขาจะไปหลายที่หลายแห่งแม่นบ่
ครับ
อาจจะเอานำเชื้อเข้ามาคอกเรา
ครับ
เราก็ระวังตัวนี้
ครับ
บ่จำเป็นเราจะบ่ให้พ่อค้านายฮ้อยเขามาคอกเรา
ครับ ตัวนี้ก็ข้อควรระวังเนาะพ่อเนาะ
ก็ควรระวังของเราครับผมการ
ครับ
ใส่ตะข่ายหรือว่ามุ้งสีเขียวแทน นี่ก็คือมุ้งลวดก็คือเรา save ค่าใช้จ่าย เพราะหยังคืองัวเราอยู่ทุ่ง ยุงมาอันนี้รบกวนงัวแล้วก็เฮ็ดให้งัวผอมก็คือนอนบ่ได้เต็มที่ก็คือคน
ครับ
ถ้าพักผ่อนบ่ได้เต็มที่ก็คนก็จะจ่อยซีบลงครับก็เลยใช้ตัวนี้ก็รู้สึกว่าได้ผลดี
อืม
บ้านนี้หน้าลม ส่วนหนึ่งมันก็ ปานลมได้ประมาณ 30%
ครับ
ก็ลมก็สิบ่มันรบกวนวัวหนาวและทางในก็ตอนนี้มันลมก็เลยเอาสแลนหนามาเสริม
อืม
ครับบาดนี้ถ้าสมมุติว่า ยุงหรือแมลงวันเข้าไปได้เราก็ฉีด คือสารชีวพันธุ์เราใส่เนาะ
ครับ
ก็คือน้ำยาล้างจานผสม กับแป๊บ แล้วก็หรือว่าผงซักฟอกเราผสมกันกับผสมสายสู้พอสมควรแล้วเราก็ฉีดพวกแมงวันพวกยุง
ครับ
มันก็บินไปบ่ได้ก็ตกตายไป
ครับ
เราก็จะบ่ได้ใส่สารเคมี ก็คล้ายๆเราเป็นฟาร์มปิดครับเพื่อความปลอดภัยแล้วที่นี่ ถึงคนมาก็บ่จำเป็นก็บ่หารเข้ามา คอกงัวเรา
ครับ
ป้องกันเชื้อโรคได้อีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าเมื่อสัก
อืม
เดือนที่ผ่านมามันจะมีปัญหาเรื่องโรคปากเท้าเปื่อย
ครับ
เราก็ระวังคือกันเพราะว่าทรัพย์สินเราอยู่นี่มันมูลค่า หลักล้าน
ครับ
เราก็ต้องระวัง เพราะว่าของมีชีวิตเราต้องให้ความสนใจให้ความระวังกับ
อืม
ให้เวลากับเขานะระหว่างที่ รองัวใหญ่ครับก็คือเราก็เฮ็ดนาเป็นหลัก เราก็ support ก็คือขายข้าวปีหนึ่งก็เป็นที่โชคดีเขตบึงบูรเนี่ยเราเฮ็ดนาได้สองเทื่อ
ครับ
ก็เป็นได้สองรอบมันก็โอเคอีกส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งเราก็เลี้ยงสัตว์ ก็คือ ไก่เฮา มื้อแลงผมว่าสิเขาจับไปมันหลายโตก็สิจับไปจัก 30-40 โลก็เป็นรายได้อีกส่วนหนึ่ง แล้วจักหน่อยนี่ เขาใหญ่จักหน่อยเฮาก็สิ ดันน้ำออกจากนะสระเฮาบ่อเฮาก็จับปลาตัวใหญ่ออกขาย แล้วตัวน้อยเฮาก็เลี้ยงต่อ
ครับ
ก็เป็นผสมผสานเป็นรายได้วนกันอยู่ในนี่แหละครับ
ระหว่างรอในการเอางัวออกเนาะ
รองัวออกครับเป็นรายได้เสริม
ครับแล้วก็ ครับรายได้เสริมหลังแล้วก็รายได้ส่วนนั้นเราก็อาจจะมาซื้อหัวอาหารหรือว่ามาซื้อหยังให้งัว
ซื้อหัว แม่นซื้อหัวอาหารให้งัว
นะครับเป็นเงินหมุนเวียนต่อไป
ครับก็หลักๆก็เฮ็ดนาข้าวเฮา
ครับ
ก็เฮ็ดนาข้าวเฮาเป็นหลัก
ครับ
หัว
อยากให้พ่อฝากหยังถึงเกษตรกรผู้เพิ่นสนใจในการเลี้ยงงัวเฮ็ดเลี้ยงในการเฮ็ดเกษตรแบบนี้ครับ
คือ เฮ็ดเกษตรหรือเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ครับก็คือของมีชีวิตเราต้องใจรักและให้มีเวลากับมัน ครับเราหนักกายแต่สบายใจเฮ็ดเกษตรครับมีความสุขครับ
ครับ บัดนี้สมมุติว่าพ่อแม่พี่น้องสนใจ อยากมาเยี่ยมมายามมาชมนี่ฟาร์มนี่ตั้งอยู่ไสครับ
ตั้งอยู่ นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้ครับศูนย์พัฒนาการการเกษตรสปก.ของอำเภอบึงบูรครับของพ่อกำนันไพมาศศรีนนท์ครับเบอร์โทร
ครับ
0854101210 ครับผม
ครับไปบ่ถึงมาบ่ถึงก็มีเบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะครับ
ใช่ใช่ครับผม
มื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณพ่อมาศนะครับมาให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงงัวนะครับการเฮ็ด TMR งัวแบบพื้นบ้านนะครับการเลี้ยงการเฮ็ดสวนผสมผสานนะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ครับขอบคุณครับ
ครับจากที่เราชมคลิปไปแล้วนะครับก็จะได้เห็นมานะครับคุณพ่อมาศนะครับเพิ่นได้มีการ มองการตลาดของโคขุนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ มีการเลี้ยงแบบประหยัดต้นทุนนะครับผสมผสานระหว่างสมัยเก่ากับสมัยใหม่นอกจากนั้นนะครับเพิ่นก็ยังได้แนะนำพ่อแม่พี่น้องนะครับในระหว่างที่เรารอผลผลิตเกี่ยวกับงัวนี่นะครับเพิ่นก็ได้แนะนำให้เฮ็ดเกษตรอย่างอื่นผสมผสานไปนำนะครับเพื่อสิ มีการจุนเจือซึ่งกันและกันนะครับก็คือ อย่างเช่นเพิ่นเลี้ยงไก่นะครับก็ขายไก่ซื้ออาหารงัวจังซี่นะครับก็หรือว่า ขายกล้วยจังซี่นะครับหรือว่าเอาผลิตภัณฑ์จากกล้วยนะครับมาเฮ็ดอาหาร TMR ให้งัวนะครับมื้อนี้นะครับผมบอลลูสีเกตนะครับก็ขอจบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยนะครับสวัสดีครับ